สวัสดีครับนะครับ สวัสดีวันพุธที่ 12 มกราคม 2565 นะครับ ก็ถือว่าเข้าช่วงกลางเดือนของปีใหม่แล้วนะครับ ปีไหนๆก็ยังเหมือนเดิมครับเพราะหลายๆ คนก็ยังใช้ชีวิตปกติและเหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปีใหม่ปีเก่า ขอเพียงแค่เราเป็นคนดีก็จะดีไปตลอดครับผมนะครับ สวัสดีวันพุธอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมวันพุธที่ 12 เนาะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเมื่อวานนี้ 9 เม็ดเดียวรัวๆเลยนะครับ เก็บมาตั้งแต่ฮานอยพิเศษนะครับ 2 เด้งไปนะครับ แล้วก็ไปได้ฮานอย VIP อีกแต้มหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่านะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับสำหรับนะครับนักลงทุนนะครับที่ติดตามอาจารย์มาโดยตลอดเลยนะครับ อย่างก่อนอื่นเลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามอาจารย์ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่พลาดการติดตามทุกคลิปทุกแนวทางดีๆแบบนี้ จากอาจารย์อาร์มเรือนราชครูนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Line VIP สามารถแอดมาได้ที่ @AW ตอง9นะครับที่ Line แอดได้เลยนะครับ Line Official นะครับสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ช่องทาง Line Official ได้เลยนะครับ ก็จะมีน้องแอดมินคอยตอบอยู่ตลอดเวลานะครับ เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้อาจารย์ก็มีแนวทางดีๆมาฝากเช่นเคยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอย VIP นะครับรวมไปถึงฮานอยปกตินะครับ แล้วก็เรามาคิดวิเคราะห์กันไปตามๆพร้อมกับอาจารย์ว่าเม็ดเดียววันนี้นะครับ นักลงทุนจะลงทุนตัวไหนดี แล้วก็ควรที่จะระมัดระวังแล้วก็แนวทางตัวเลขเป็นมาอย่างไรบ้างนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราจะย้อนไปดูผลของเมื่อวานกันก่อนละกันนะครับ ผลของเมื่อวานนี้นะครับฮานอยพิเศษ 79159 นะครับ 79159 เลยได้ 9 2 แต้มเลยนะครับฮานอยปกตินะครับ 42740 นะครับ 42740 ฮานอย VP 02937 นะครับ ก็มาได้อีก 1 แต้มนะครับ ซึ่งนะครับถ้ามองถึงเรื่องของเลขตระกูลนะครับตระกูลเนาะก็จะมีเนี่ยนะ 174 ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ 174 ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ ก็เรามาดูกันว่านะครับแนวทางวันนี้นะครับจะเป็นมีตัวไหนบ้างที่เด็ดที่น่าจะปังบ้างนะครับ แล้วก็เลขตัวไหนที่ควรระวังบ้างเนาะ สำหรับใครที่บอกว่าอาจารย์คะเมื่อไหร่จะลงแนวทางรัฐบาลนะบอกได้เลยว่าสำหรับไลน์กลุ่ม VIP อาจารย์ลงให้เรียบร้อยตั้งแต่เมื่อคืนเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็นะครับนักลงทุนก็ไปสามารถเลือกลงทุนได้เลยตามใจชอบหรือตามแนวทางที่ตัวเองถนัดนะครับ อาจารย์มีเพียงแค่แนวทางให้เท่านั้นนะครับ ส่วนนักลงทุนจะลงทุนยังไง มีสติแบบไหนนะครับ เลือกลงทุนให้ถูกใจตัวเองแล้วค่อยลงทุนแล้วก็จะมีความสุขมากๆ แล้วก็ได้กำไรให้มากๆนะครับ ได้หยุดแล้วก็หลุดให้ทบนะครับฮานอยพิเศษวันนี้อาจารย์ให้เด่น0รอง2นะครับฮานอยปกติอาจารย์ให้เด่น3รอง7ฮานอย VIP อาจารย์ให้เด่น5รอง8นะครับก็จะเป็น02 3758นะครับชุดข้าวต้มมัดจะเป็น02 03 07 05 08นะครับ23 27 25 28 37 35 38 75 78แล้วก็58ไปกับตัวเลขนะครับแล้วก็ตัดตัวเลขที่เราไม่ชอบออกทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นเพราะนะครับหลายๆคนว่าอาจารย์ทำไมให้แนวทางหลากหลายจังนะครับเพราะอะไรหลายๆคนถนัดชุดวินนะครับหลายๆคนถนัดวิ่งรูดนะครับบางคนถนัดแค่เม็ดเดียวนะครับบางคนก็ถนัดแบบมัดรวมไปเล่น3ตัวเลยก็ตามใจตามสบายเลยเพราะอาจารย์ทำให้มาทุกอย่างแล้วนะครับ เอาเป็นว่าสำหรับเมื่อวานเนี่ยนะครับเลขตระกูลก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับถ้าอาจารย์คิดวิเคราะห์เนี่ยมันมี029นะครับมี029มี2มี0มี9อีกนะครับก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยว่าอาจารย์คิดว่าวันนี้ศูนย์น่าจะเป็นตัวนำนะครับศูนย์น่าจะเป็นตัวนำพาทุกอย่างเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วนักลงทุนรู้ดีนะครับว่าจะลงทุนยังไงตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับขึ้นลิฟต์ได้นะครับลงลิฟต์ได้นะครับศูนย์เม็ดเดียวนะครับสำหรับสายวิ่งสายมินิมาราธอนหรือสายรูดก็เม็ดเดียวสามารถล่าให้แบบ จุกๆเลยก็ได้ครับหลุดแล้วก็ทบนะครับล่าได้แล้วหยุดนะครับหลุดให้ทบนะเอาเป็นว่าสำหรับวันพุธที่ 12 มกราคม 2565 นี้นะครับก็หลายๆคนก็ยังทำงานอยู่แล้วก็หลายๆคนก็ยังทำงานอย่างมีความสุขนะครับหรือบางคนก็อาจจะเป็นวันหยุดนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็อย่าลืมนะครับเป็นนักลงทุนที่ต้องมีสติให้รอบคอบนะครับคิดวิเคราะห์ไปตามๆพร้อมที่อาจารย์บอกนะครับเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้อาจารย์ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ